ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีตุลนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ จันทร์ที่30พฤษภาคมถึงอาทิตย์ที่5มิถุนายน30 31 1 2 3 4 5ชาวตุลนะครับ คุณยังหาเงินหาทองได้คล่องอยู่ นะครับแต่ว่าต้องระวังเรื่องของ การใช้จ่ายเงินนิดนึง นะครับคือดาวการเงินของคุณเนี่ยมันไปอยู่กับดาวพฤหัสคู่สมพล แต่เสือกไปอยู่ในเรือนอาลี นะก็หามีหาได้อยู่ตลอดนั่นแหละแต่ว่าระมัดระวังเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินผิดประเภทหรือการเสียรู้ต่างๆในเรื่องการเงิน หรืออย่างน้อยที่สุดคือ คุณติดต่ออะไรไว้แล้วมันจะต้องได้เงินนะครับในช่วงเวลาตรงนี้ก็กลับไม่ได้กลับที่จะเลื่อนออกไป ไปสังเกตดูให้ดี เพราะดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณคือดาวอังคารนั้นโคจรเป็นอริแล้วก็ไปตีโกนกับดาวไปโยกกับดาวอาทิตย์ซึ่งอาทิตย์กับอังคารเนี่ยแม่งก็เป็นโจทย์กันอยู่ มันไม่ถูกกันฉะนั้นให้ระมัดระวังเรื่องการเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเสียเปรียบย้ำว่าเรื่องการ หาเงินอะไรต่างๆไม่ต้องกลัวนะยังหาเงินเก่งอยู่แต่ระมัดระวังเรื่องข้อขัดแย้งหรือการเสียเปรียบเรื่องเงิน วันจันทร์และวันอังคารถือเป็น2วันที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอาจจะมีการต่อรองเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินสักนิดสักหน่อยนะครับพอมาวันพุธเนี่ยก็จะเป็นวันที่คุณจะโชคดีเรื่องเงิน นะครับพฤหัสศุกร์เสาร์ก็ไปได้เรื่อยๆนะครับจะมีวันอาทิตย์นี่แหละเป็นวันที่ต้องระมัดระวังเรื่องเงินที่สุด เอาอย่างนี้ดีกว่าสัปดาห์หน้านี้ถ้าจะติดต่อเจรจาอะไรกับใครนะครับ2วันที่ดีคือวันอังคารและวันพุธ วันอื่นไม่ควรติดต่อเลยโอกาสเสียเงินโอกาสเสียเปรียบโอกาสเสียรู้มีสูง นะครับ อย่างไรก็ดีครับดาวอาทิตย์และดาวอังคารนั้นทำมุมปลายหอกกับลัคนาราศีตุล ชาวตุลก็ระวังสุขภาพร่างกายไว้นิดนึง นะครับระมัดระวังสุขภาพร่างกายไว้นิดนึงเพราะว่าการที่ดาวบาปพระเคราะห์ทำมุมปลายหอกมันก็ส่งผลเกี่ยวเรื่องของสุขภาพหรือแม้แต่การขับรถขับราโดยตรง นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นดาวเจ้าตัวคือดาวศุกร์โคจรไปอยู่ในเรือนคู่ได้ตำแหน่งเป็นประ ชาวตุลระมัดระวังนะจะ ยุ่งยุ่งจุกจิกกับเกี่ยวกับบุคคลมีเจ้าของ ไม่ว่าจะเป็นจากเราไปชอบเขาหรือเขามาชอบเราเป็นไปได้ทั้งสองกรณี ก็ทำให้หงุดหงิดจุกจิกใจอยู่เหมือนกัน หรือไม่ก็ระมัดระวังนะครับเรื่องเสียชื่อนะครับซึ่งคนจะเอาเราไปพูดเกี่ยวเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆนะครับอาจจะมีไอ้คนปากหอยปากปูมันเอาคุณไปด่าไปว่าก็ได้ นะเพราะว่าดาวเจ้าตัวของคุณคือดาวศุกร์เนี่ยโคจรไปเป็นประอยู่ในเรือนคู่ครอง แล้วก็ไปอยู่กับราหู ระมัดระวังสิ่งเหล่านี้นิดนึง นะครับมันจะมีโอกาสพัวพันกับคนมีเจ้าของไม่ใช่เราไปชอบเขาเขามาชอบเราแหละประมาณนี้แหละชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านโชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี